สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตติคุณศรีทอง อยู่ชั้นป .3 โรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์ วันนี้จะมาอ่านบัญชีคำพื้นฐาน แบบฝึกอ่านที่2ขด ข้น ขยำ ข่วน ขอบ ขั้น ข่าว ขุ่น ขุด เขียด แข้ง ไข คณะ คม ควบ คว้า ข้อ คะแนน ขัน คาย ค่าย คาว คิงคอง คุม เคียง แคร่ โคน โคม ไคร่ งอ เงียบ จง จวน จอ จ้อง จอม จัก จาง จ้ำ จุ่ม จูบ เจียว แจ้ว โจ๊ก ฉก ฉีก ฉุกเฉิน เฉพาะ เฉียง แฉะ
เด็กชายธนภัทร กล่องแก้วอยู่โรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์ชั้นป .3 วันนี้ผมจะมาอ่าน แบบฝึกอ่านที่2ขด ข้น ขยำ ข่วน ขอบ ขั้น คล้าย ขุ่น ขุด เขียด แห้ง ไข คณะ คม ควบ คว้า ข้อ คะแนน ขั้น คลาย ค่าย คาว คิงคอง คุ้ม เคียง แคร่ คน คน โคม ไคล้ คอ เงียบ จง จวน จอง แจ้ จอม จัก จาง จ้ำ จุ้ม จูบ เจียว แจ้ว โจ๊ก ฉก ฉีก ฉุกเฉิน เฉพาะ เชียง แฉะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพย์ปัญญารุ่งสำริดวันนี้หนูจะมาอ่านแบบฝึกอ่านชุดที่3ชลา ช่อง ชอน ชัง ชัด ชาญ ชำ ช่ำ เช่า ชิม ชีวี ชื้น ชู เช่า เชื้อ เชือด เชื่อม ชัย ชัยโย ซ้อม ซ้ำ ตี้ ซีอิ๊ว ซึ่ง โศก ดก ดวง ด้วง ด้วน ดอง ดอย ดัด ดัน ดาม ดำเนิด ดิบ เด้ง เดือย แด่ ตด ตวง ต่อม ตะกร้อ ตะกะ ตะเกียง ตะโพก ตั๋ว ตำลึง ตึง ตุ่ม
ชื่อเล่นชื่อหมิว อยู่ชั้นป.3 โรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านแบบฝึกอ่านที่2ขุด ข้น ขยำ ข่วน ขอบ ขั้น ข่าย ขุ่น ขุด เขียด แข้ง ไข คณะ คม ควบ คว้า ข้อ คะแนน คั้น คาย ค่าย คาว คิงคอง คุม เคียง แคร่ โคน โคม ไข่ ไข้ งอ เงียบ จง จวน จอง จ้อง มอจอม จัด จาง จ้ำ จุ่ม จูบ เจียว แก้ว โจ๊ก โฉบ ฉีด ฉุกเฉิน เฉพาะ เฉียง แฉะ
พัชรนาเทพทองดี ชื่อเล่นชื่อแป้ง อยู่โรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์ อยู่ชั้นป .3 วันนี้จะมาอ่าน แบบฝึกอ่านที่ 2 ขด ข้น ขยำ ข่วน ข้อ ขอบ ขั้น ข่าย ขุ่น ขุด เขียด แข้ง ไข ขณะ คม ควบ คว้า คอก คะแนน คะแนน ขั้น คาย ค่าย คาว คิงคอง คุง เคียง แค่ โคน โคม ให้ งอ เงียบ จง จวน จอม จ้อง จอม จับ จาง จ้ำ จุ่ม จูบ เจียว แจ้ว โจ๊ก ฉก ฉีก ฉุกเฉิน เฉพาะ เฉียง แฉะ
อยู่โรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์ชั้นป.3 ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านบัญชีคำฝึกหัดป.3 ชุดที่ 2 ครับ คน ข้น เยี่ยม ควร บอก ขั้น ข่าย คุ้น ขุ่น เขียด แข้ง ไข คณะ คม ขวบ ขวา ข้อ คะแนน พัน คาย ค่าย ฮาว คิงคอง ขวด เคียง แค่ โคน โคม ไข้ งอ เงียบ จง จวน จร จ้อน จอม จะ จาง จ้ำ จุก จู เจียว แจ้ว โจ๊ก ฉก ฉีก ฉุกเฉิน เฉพาะ เชียง แฉะ
อยู่ชั้นป.3 ชื่อเล่นชื่อพีมอยู่โรงเรียนวัดเทพประดิษฐ์วันนี้หนูจะมาอ่าน บัญชีคำพื้นฐาน แบบฝึกอ่าน ที่สอง สด ข้น ขยำ ขวด รอบ ขั้น ข่าย ขุน คุด ขุด เขียด แข้ง ไข นะ คม คั่ว คว้า ข้อ คะแนน คั้น คาย ข่าย คาว คิงคอง เพียง ไ
คร่ โคน โคม ใคร งอ เงียบ จง จวน จอง จ้อง จอม จัก จาง จำ จุ้ม จูบ เจียว แจ้ว โจ๋ง ฉก ฉีก ฉุกเฉิน เฉพาะ เฉียง แชะ
ชื่อเจ้าขาอยู่ป.3 วันนี้หนูจะมาอ่านคำพื้นฐาน ชุดที่2ขุด ค้น ขยัน งอวัวนอข้วน ขอบ ค่ำ คายอยาไทยคาย ขุ่น ขุด เขียด แข้ง ไข คณะ คม ขั้ว คว้า ข้อ คะแนน คั้น คาย ค่าย คาว คิงคอง คุม เคียง แคร่ โคน โคม ใคร่ งอ เงียบ จง จวน จอง จ้อง จอง จะ จาง จำ จำ จ้ำ จุ่ม จูบ เจียว แจ้ว โจ๊ก ฉก ฉี่ ฉุกเฉิน เฉพาะ เชียง แฉะ ชบา ขอบคุณค่ะ